สวัสดีครับ ผมพรเทพ ศรีนฤหล้ารายการสถาบัน Paul Narula Academy นำเสนอรายการ Champreneur Raise Your Game วันนี้ซีรีส์ Immune Intelligence ตามชื่อครับ Immune ภูมิต้านทานเรามีความฉลาดครับ และวันนี้เป็นครั้งที่ 4 ครับ เป็นซีรีส์ยอดนิยม ผู้คนกำลังให้ความสนใจเรื่องภูมิต้านทานครับ วันนี้ผมมีความภูมิใจที่มีเพื่อนมาร่วมรายการร่วมจัดรายการร่วมซักถามกับผมนะฮะขอทักแต่ละท่านครับ สวัสดีครับคุณชัยครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณเตยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเต้ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับคุณแหม่มครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณยิ้มครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณจ๋าครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
จะขอสอบถามอาจารย์นะครับ ทั้งที่มีการฉีดวัคซีนกันอย่างแพร่หลายแล้วในปัจจุบัน ก็ยัง มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังมีผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเตียงในโรงพยาบาลเนี่ยเกือบจะไม่พอแล้ว อาจารย์มีความเห็นยังไงครับเรื่องนี้
คุณชัยครับ โรคนี้ต้องรักษาที่บ้านครับ โดยธรรมชาติเนี่ยเราต้อง treat ไอ้โควิด -19 นี่เหมือนกับโรคหวัดครับ มันเป็นไวรัสที่คล้ายกับหวัดธรรมดาและหวัดใหญ่ มันแค่กลายพันธุ์มา ปกติเราเป็นหวัดธรรมดาเราเป็นหวัดใหญ่เราก็ไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล อาจจะมีคนจำนวนหนึ่งเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่ในโลกเรารักษาที่บ้านนะ เพราะฉะนั้นการรักษาที่บ้านที่ถูกต้องแล้วนะ ไม่ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ เราสามารถรักษาได้โดยวิธีใกล้เคียงกับการรักษาโรคหวัดธรรมดาและหวัดใหญ่ครับ แล้วพวกเราในห้องเนี่ยสังเกตกันบ้างไหมครับ ตั้งแต่มีโควิดมานะจนถึงปัจจุบันนะครับประมาณปีครึ่งนะ คนเป็นหวัด ธรรมดาหวัดใหญ่เข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยหายไปเลยนะ ทุกปีจะมีคนเป็นหวัด ธรรมดาและหวัดใหญ่ไปรักษาที่โรงพยาบาล รอบปีครึ่งเนี่ยหายไปเลยไม่มีเลยแทบไม่มีเลยนะฮะเพราะอะไรที่ไม่มีฮะ ผมกำลังมองว่าบางครั้งเราแยกไม่ออกครับ ไวรัสหวัดธรรมดาหรือหวัดใหญ่หรือหวัดโควิดเราแยกไม่ออกมันคล้ายกันมากครับ ถ้าเครื่องมือไม่ เทคโนโลยีไม่ไฮเทคพอนี่เราแยกไม่ออก ก็ WHO เขาตีใบสั่งมาเลยครับ ถ้ามีอะไรที่มันคล้ายๆไวรัสอะไรคล้ายๆเนี่ยให้ตีเป็นโควิดให้หมด แม้ในรอบปีครึ่งที่ผ่านมาก็เลยไม่มีใครที่เข้าไปโรงพยาบาลบอกไปเป็นโรคหวัดธรรมดาหรือหวัดใหญ่เพราะโดนตีเป็นโควิดหมด นี่คือความเป็นมาครับ
ค่ะอาจารย์มีคำถามว่าทำไมไวรัสถึงมีการกลายพันธุ์คะ
การกลายพันธุ์เป็นวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต อันนี้ไวรัสกลายพันธุ์เร็วมาก เกิดปรากฏการณ์ทั่วโลก มีที่มาอย่างนี้ครับ ไวรัสมันหนีวัคซีนครับ มันหลบหนีวัคซีนหลบหลีกจากวัคซีนเรายิ่งฉีดวัคซีนเยอะไวรัสจะยิ่งกลายพันธุ์เยอะครับต่อไปจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาตลอดเวลาครับเพราะการกลายพันธุ์คือการที่ไวรัสหนีวัคซีน เพราะนั้นยิ่งฉีดมากเราสังเกตดูง่ายๆทั่วโลกเลยฮะไปดูทั่วโลกเลยประเทศอเมริกาฉีดวัคซีนไปเยอะมากเลย ประเทศอิสราเอลฉีดวัคซีนไปเยอะมากเลยเรียกว่าเป็นสัดส่วนประมาณเกิน 80% ของประชากรในประเทศเชื่อไหมครับอิสราเอลมีประชากรแค่9ล้านคนนะประเทศไทยเรามี70ล้านคนนะรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ มีคนเสียชีวิตจากโควิดมากกว่าประเทศไทยนะเทียบเป็นสัดส่วนนะเทียบเป็นสัดส่วนต่อจำนวนประชากรของอิสราเอล9ล้านคนเมืองไทย70ล้านคนเพราะอะไร เพราะฉะนั้นมันเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงว่าอะไรอเมริกาในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเสียชีวิต 1,000 คน แต่ว่าเทียบอัตราส่วนของประชากรทั้งประเทศอเมริกาเสียชีวิตมากกว่าเมืองไทยนะเกิดอะไรขึ้นนะแปลว่าฉีดวัคซีนไม่ได้ผลนะ หรือแปลว่า ในที่สุดเนี่ยไอ้โควิดเนี่ยมันกลายพันธุ์จนมันหนีวัคซีนได้ แล้วก็ตัวเลขจริงๆออกมาแล้วนะคนที่ ติดโควิดคนที่ยังแพร่เชื้อและคนที่เสียชีวิตเนี่ย ไม่ใช่ตามที่เป็นข่าวออกมาในช่วงแรกๆว่าเป็นพวกที่ไม่ได้ฉีดนะ ปรากฏว่าเป็นพวกที่ฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากนะที่ติดโควิดแล้วก็แพร่เชื้อแล้วก็ในที่สุดเสียชีวิตนี่คือความเป็นจริงครับ
ค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีรับมือป้องกันยังไงอะคะถ้าเกิดเราติดขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผม ชอบคำถามนี้ครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดวัคซีนที่ใช้ได้กับทุกสายพันธุ์ครับ นะ หนึ่งคือแสงแดดครับ เราต้องรับแดดทุกวันเราต้องตากแดดทุกวันอย่างน้อยวันละ15นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมงได้เลยครับไม่ต้องกลัวแดดครับไม่ต้องไปหลงกลกับที่เขาบอกว่าจะทำลายผิวเราจะต้องทาอะไรต่างๆกันลงกันแดดเนี่ยธรรมชาติเราเป็นแสนๆเป็นล้านปีเราก็ไม่เคยมีครีมพวกนี้ครับ แล้วเราก็ไม่เคยเป็นมะเร็งผิวหนังครับ อย่าไปหลงกลครับเราต้องรับแดดครับแดดคือ ฮอร์โมนครับให้ร่างกายเราผลิตฮอร์โมนซึ่งเดิมทีเรารู้จักว่าวิตามินดีแต่เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่าคือฮอร์โมน แล้วเข้าไปฆ่าเชื้อโรคเข้าไปฆ่าไวรัสเข้าไปสู้กับไวรัสไปเสริมภูมิต้านทานเรา ที่ทุกครั้งที่มีการล็อกดาวน์แล้วสั่งให้ปิดสวนสาธารณะเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยนะ เป็นที่หนึ่งที่ไม่ควรปิดเลยไม่เคยมีประวัติไม่เคยได้ยินที่ไหนในโลกที่มีคนติดเชื้อในสวนสาธารณะ สวนสาธารณะไม่ควรจะปิดสวนสาธารณะเป็นที่ที่เราจะฆ่าเชื้อไวรัสเป็นที่ที่เราจะเพิ่มภูมิต้านทานไปมองอะไรสีเขียวๆไปรับสูดอากาศออกซิเจนไปรับแสงแดด เรื่องที่สองคือ วิตามินซีจากผลไม้ครับ วิตามินซีจาก Freddie Plant Collagen ก็ได้นะแล้วก็วิตามินซีจากผลไม้โดยตรง ยิ่งสดยิ่งดีครับ ยิ่งสดยิ่งดีผลไม้ผักสดถ้าเราเอา อาหารไปหุงต้มผ่านกระบวนการหุงต้มเนี่ยวิตามินซียังพอมีแต่มันก็จะลดลง แต่ถ้ายิ่งเป็นของสดวิตามินซีจะเยอะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับคือวัคซีนที่ดีที่สุดแล้วรับก็ได้กับทุกสายพันธุ์ ไอ้วัคซีนที่เราไปฉีดกันเนี่ย มันต้องฉีดอยู่เรื่อยๆครับต่อไปเพราะว่ามันจะมีสายพันธุ์ใหม่ๆออกมาตลอดแล้วมันก็สู้กับสายพันธุ์ใหม่ๆไม่ได้เพราะมันหนีโดยธรรมชาติมันหนีแต่ไวรัสมันจะ ไม่สามารถสู้กับวัคซีนธรรมชาติได้คือการตากแดดและวิตามินซีที่มาจากผลไม้ อันนี้ผมเสริมต่อตรงนี้นี่คือการป้องกันนะให้ทานผลไม้ผักสดทุกวัน ทาน Freddie นะ Freddie Plant Collagen ทุกวันครับนี่ครับนะฮะแล้วก็ ตากแดดทุกวันนะฮะ อันนี้ผมจะพูดต่อกรณีเราติดโควิดมาแล้วเราจะทำยังไงครับในกรณีที่เราติดโควิดเราพยายามเราป้องกันตัวดีที่สุดแล้วแต่เราเกิดติดโควิดทันทีที่เราเริ่มมีอาการ หวัดธรรมดาหรือหวัดใหญ่นะฮะแล้วก็รวมทั้งโควิดเนี่ยอาการมันใกล้เคียงกันบางทีเราแยกไม่ออกนะ ไอ จาม น้ำมูก ปวดหัวตัวร้อน อ่อนเพลียทันทีที่เราเริ่มมีอาการ ให้เราทำตามสูตรของผมสูตร3วันนะฮะสูตร3วันนี้เป็นสูตรของดร.บิชวารูปรอยเจาดรีประเทศอินเดียรักษาคนไข้โรคโควิดหาย 60,000 คนนะในรอบ1ปีครึ่งที่ผ่านมาไม่มีคนเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว ใน 60,000 คนเนี่ยหายภายใน3วัน 80% นะอีก 10% ใช้เวลาอีก 7-10 วัน แล้ว 10% สุดท้ายอาจจะใช้เวลาเดือนเพราะว่าอาจจะเป็นกลุ่มคนที่ภูมิต้านทานอ่อนมากๆแต่ไม่มีใครที่ไม่หายและไม่มีใครที่เสียชีวิตเลยนะ วันที่1นะฮะวันที่1ให้ดื่มน้ำมะพร้าวสลับด้วย น้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีเยอะเช่นส้มสับปะรดฝรั่ง สลับทุกๆ1ชั่วโมง1แก้วทุกๆ1ชั่วโมงเริ่มในน้ำมะพร้าวสลับไปเว้นไป1ชั่วโมงน้ำส้ม1ชั่วโมงเว้นไปน้ำมะพร้าว1ชั่วโมงน้ำส้ม1ชั่วโมงงดอาหารเลยครับ1วันเต็ม นะโดยดูจากน้ำหนักตัวเราสมมุติว่า คุณเตยน้ำหนักตัวเท่าไหร่ครับโทษ
46
46เอาสมมติว่า50แล้วกันเราเป็นตัวเลขกลมๆประมาณ50เนี่ยนะประมาณ50ก็คือดื่มน้ำมะพร้าว วันแรกเนี่ย5แก้วแล้วดื่มน้ำส้มวันแรก5แก้วสลับทุกๆ1ชั่วโมงถ้าเราน้ำหนักตัว60กิโลก็ดื่มอย่างละ6แก้วถ้าเราน้ำหนัก70ก็ดื่มอย่างละ7แก้วน้ำมะพร้าว7แก้วน้ำส้ม7แก้วสลับทุก1ชั่วโมง วันที่2ทำอย่างเดียวกันแต่ลดน้ำมะพร้าวน้ำส้มเหลือแค่ครึ่งหนึ่งแล้วเอาเฉพาะเป็นมื้อเช้า พอมื้อเที่ยงให้เราทานสลัดจานหนึ่ง มื้อเย็นทานสลัดจานหนึ่ง วันที่3เหมือนกัน ก็ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งทานเฉพาะน้ำส้มน้ำมะพร้าวสลับเฉพาะเอาเป็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงทานสลัดจานหนึ่งมื้อเย็นทานสลัดจานหนึ่งการันตี หายภายใน3วัน นี่คือสูตรที่แต่อย่าไปรอช้านะทันทีที่เรามีเริ่มอาการเราเริ่มปฏิบัติเลย นะ แต่ถ้าเราหายเลยภายในวันแรกเราก็อาจจะหยุดก็ได้ถ้าเราหายภายในวันแรกหรือวันที่สองเราอาจจะหยุดก็ได้อาจจะไม่ต้องต่อ3วันก็ได้เพราะว่า เราอาจจะ คือสู้มันได้ตั้งแต่ต้นๆเมื่อเชื้อไวรัสยังไม่ได้กำเริบยังไม่ได้แพร่ยังอยู่แค่บริเวณลำคอเขาเรียกว่าบริเวณทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยเราสู้กับมันง่าย ถ้ามันลงไปในปอดแล้วก็ยังสู้กับมันได้แต่มันก็จะยากขึ้น รายการวันนี้เราร่วมสนับสนุนโดย Freddie Plant Based Collagen ครับ เป็น เสริมภูมิต้านทานเราอย่างดี และรวมทั้งช่วยเรื่องเส้นผม เล็บผิวหนังความเต่งตึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวติดต่อได้ตามช่องทางนี้ครับดื่มทุกวันวันละแก้วครับวันนี้เรายังร่วมสนับสนุนด้วยโดย RE/MAX Synergy ครับองค์กรอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขณะนี้ดำเนินการเปิดอยู่ที่ประเทศไทยที่กรุงเทพที่อาคาร Omni Tower ท่านที่สนใจมาร่วมทีมท่านที่สนใจมีทรัพย์จะฝากขายท่านที่มีทรัพย์ อยากจะซื้อจะสนใจเป็นนักลงทุนติดต่อทางนี้ครับคุณชัยจะมีช่องทางติดต่อของคุณชัยขึ้นอยู่ที่หน้าจอครับ นี่แหละครับคือเนื้อหาสาระ Immune Intelligence ร่างกายเรามีวัคซีนอยู่แล้วเราดูแลเสริมด้วยการตากแดดและรับวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติวันนี้ขอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ